นั้นจนกระทั่งวันนี้ไม่ได้คิดได้ค่าว่าตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนเกิดแล้วจะไปตายที่ไหนจะขึ้นกิโลที่ไหนหมดปัญหาโดยประการทั้งปวงพอแล้วอยู่กับคำว่าธรรมชาติพอแล้วอยู่กับคำว่านิพพานเที่ยงรวมอยู่นั้นหมด ไม่ต้องไปหาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่ไหนองค์ไหนก็แบบเดียวกัน องค์ไหนก็แบบเดียวกันถามหาพระเจ้าองค์ไหนองค์นั้นชื่อว่าอะไรองค์นี้ชื่อว่าไง พระนามของท่านชื่อว่าไงไม่ถาม ดูธรรมชาติที่บริสุทธิ์นี่เป็นอันเดียวกันกับเหมือนกันกับน้ำที่ตกลงมาจากฟ้าแล้วล่ะไม่ไม่ก้อนไหนก็ตาม ลงมาสู่น้ำมหาสมุทรแล้วเป็นน้ำมหาสมุทรอันเดียวกันหมดเลย ไม่ได้แยกแยะว่าเมฆก้อนนี้เป็นเป็นฝนมาจาก เกาะไหนดอนไหนไม่มี ลงเป็นนั่นแล้วก็เป็นมหาสมุทรอันเดียวกันหมดนี่พอผาขึ้นมหาวิมุตติมหานิพพานนี่เป็นอันเดียวกันหมด ถามที่ไหนนี่หมด หายสงสัย ตั้งแต่